คลังข้อสอบใช้งานได้ฟรี นักเรียนม.ปลายนะที่นี่ควรที่จะมีติดไว้ในโทรศัพท์มือถือมันเลิศมันเลิศมันเลิศมาก และแอปพลิเคชันที่คุณครูพูดถึงนี้นะคะ มีชื่อว่า BOOTCAMPDEMY ค่ะ มันมีทั้งข้อสอบ ที แคส ข้อสอบ โอ เน็ต นะคะ แล้วก็มีหลายวิชา เขายังสามารถเปรียบเทียบคะแนนของเราในระดับประเทศได้ด้วยนะคะ และแอปพลิเคชันนี้นะคะ เขายังมีระบบในการวิเคราะห์จุดอ่อนนะคะของเราว่าเราเนี่ยมีจุดอ่อนในเนื้อหาเรื่องใดนะคะ